ผมกล่องเดอะมอย Channel ครับมื้อนี้มาเยี่ยมหมู่อยู่อ่าอยู่ทางขอนแก่นเนาะครับบ้านเบิงอีเฒ่าท่าแกเฮานี่แหละครับ
บ่หยังดอกมันใส่หม้องนี้
อู้เยอะมันมึงพูดนะปื้อบักหลาย
เอาแม่นหรือบ่เรา
เอาเลยแล้วเนาะอู้
ลักหมูเดียวพี่น้องเอ้ย
หมานแห้งครับโอ้บักใหญ่เห็นปลาไหลบ่ครับพี่น้องเห็นปลาไหลบ่ต้องจุ่มแล้วเห็นปลาไหลบ่จุ่มมือจุ่มมือนี่นบดีๆเฮ้ยเฮ้ยปื๊ดบักหลายเฮาสิมีการเฮ็ดอิหยังก็เฮาสิ
ไปไป ก็ตั้งแคมป์ครับผมแคมป์
ตั้งแคมป์ครับ มื้อนี้มานอน มานอนบ้านอาจารย์เต้ยครับบ้านอาจารย์เต้ยก็โอ้บรรยากาศดีแฮงครับยามแลง
มีกิจกรรมหลายอย่างให้เฮ็ดครับ
มีกิจกรรมหลายอย่างย่างหมูย่างหยังก็โอ้ยสุดยอดครับเบิ่งโลดเป็นเต็นท์ลมก็เย็นวีวีได้มาเล่นมายามหมู่เนาะครับเนาะหมู่กันมาตั้งแต่พู้นล่ะครับตั้งแต่เรียนนำกันมัธยมจนว่าฮอดเอ่อมหาลัยก็ยังโง่มาหากันคือเก่าครับมื้อวานนี่ว่าสิไปกินต้มไก่พู้นแหล้วเด้อโอ้ผมก็เลยมาเลยเป็นใดผมใจใหญ่บ่พาหมู่พาหยังมานำกันครับแต่ว่าอยากกินกุ้งแหมเฮ็ดจั่งใดสิได้กินกุ้งมีมีกุ้งบ่ขอนแก่นมีกุ้งคือกาฬสินธุ์บ่
อยากกินหยัง
อยากกินกุ้งอยากกินกุ้ง
กุ้งก็มี จัดไป
เอาแบบ
แต่กุ้งฝอยเด้
กุ้งฝอยบ่เออกาฬสินธุ์ก็มีแต่กุ้งฝอยแหละ
เต้นๆเนาะเต้นๆเนาะกุ้งเต้นๆ
แม่นเขาแบบแบบบักโดดเด้งโดดเด้งจั่งซี้นะ
กุ้งโคโยตี้โคโยตี้
ไป พาไปหาแหน่ปะ
โอเคจัดไป
ไปเอาเอาไปไปครับไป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 นำไปนำไปครับเฮาสิไปเจอกันครับไป
อยู่นั่นน่ะ
นี่คือตุ่มครับ
ตุ่มสมัยใหม่
ตุ่มสมัยใหม่คันสมัยเก่ามันสิเป็นอันน้อยๆแม่นบ่
แม่น
อืมก็สิใส่เหี้ยกุ้งเอ่อมันต้องท่าโดนปานใดนี่เป็นมันจั่งสิเข้า
ปกติก็สองสามชั่วโมงครับผม
ปกติสองสามชั่วโมงอืมเอาครับก็ท่าเบิ่งครับว่าขั้นตอนวิธีเป็นจั่งใดโอ้คันได้นี่หมานเลยเด้อครับมาไกลปานนี้ได้กินกุ้งนี่ขนาดว่าอยู่กาฬสินธุ์ยังบ่ค่อยได้กินเสียนเต้ยลุงน้ำพอง <laughs> นี่ครับตัวนี้เป็นไงเฮียมันกินเป็นไง
<laughs>
สีหัก <laughs> โอ้
มันปู
ครับใส่ครับใส่เข้าไปนี่ครับคือคือกรรมวิธีครับในการใส่อ่านะครับบัดนี้โชว์ดูโชว์ดูโชว์ทางในดูเป็นไงนี่ครับนี่คือเขาเอิ้นอิหยังเกาะ
แต่ถ้า ตุ่ม
ตุ่มยามกุ้งนะครับขันแม่นอันนั้นมันมันก็สิเข้าทางในตุ่มมันสิเข้าในตุ่มเนาะครับเนาะบัดนี้เฮาสิท่าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวอันดับแรกเอาลงน้ำก่อนเอาลงแม่นบ่บัดนี้
เรียบร้อย
ไป
ยังไฟให้นะ
เอาแง่งอยู่นี่เด้ ไป นี่ เฮ้ยผมก็เคยเห็นนี่แหละ นี่นะครับมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ปั๊บอย่าเย็นแห้งกุ้งสิตื่น เบิ่งดูเห็นหน้าฟินบ่นี่เห็นหน้าฟินๆดูตอนเสียบ
มึงจะว่าไป เอาหุ่นเบื้องพุ่น
สรุปช่องไผนี่
ช่องมึง
เฮ็ดปันช่องเจ้าของ อันนี้จะเป็นหลังสองครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นหลังที่สองครับ โอ้บรรยากาศได้อีหลีครับโอ้ยมาเล่นน้ำมูกับจังซี่ล่ะครับ
ลมหนาวพัดมาวีวี
ลมกันหนาวๆสำหรับวันนี้กางเต็นท์นอนโอ้มากที่สุดครับพี่น้องครับ ยามมื้อแลง กับบรรยากาศ ใส่ด่างของชาวอีสานครับ คนอีสาน มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดกินดีครับ
เฮ็ดได้กิน
อันนี้เป็นหลังที่สามครับพี่น้อง นี่ครับ โชว์เฮียดูมันเป็นไงโชว์อีกดูเฮา
แล้วก็มัดใส่เพื่อบ่ให้มันเบิดเร็วบ่ซั่น
มัน มันเบิดเร็ว
บ่ซั่นกุ้งกินเบิดเร็ว
นี่ครับ นี่คือหลังที่สามหลังสุดท้ายแล้วมันบ่นี่
อันนี้ก็
จ๊ะเอ เห็นหน้าผมบ่นี่
แค่ไม้เบ็ด
เฮ้อ อันนี้มาเล่นน้ำมูครับมาเล่นน้ำมู มาถ่ายคลิปไปพร้อมครับโอ้จังเป็นดีแห้งหลายได้ซุแนวครับมื้อนี้ ไป
ไปหลังที่สาม
หลังที่สามหลังสุดท้าย ต้องได้กินละมื้อนี้มาไกลไปเนี่ยเอาจับไว้จับไว้จับขาไว้จับขาไว้ เอาเอาเสียบเสียบเสียบ เสียบไม่แห้งก็จังเสียบอันนั้นเนี่ยนะ เอ้ย เฮ็ดอ่อนแอเลยเถอะเว้ย แบบนั้นเราบ่ให้บอก เอาละครับบาดนี้ก็ได้ทำการดักกุ้งเป็นที่เรียบร้อยสามหลัง ต่อไปนี่เฮาสิจอบกันประมาณเที่ยงคืนเฮาสิมาซ้อมอีกรอบหนึ่งครับเฮาสิไปนั่งท่าไปกินเนื้อ
ตอนนี้ไปกินข้าวกันหิวข้าว
ไปกินข้าวกันหิวข้าวครับเจอกันครับ เจอกันไปเจอกัน yes
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ เบิ่งเสี้ยนลางหลายได้ช่วงนี้ จัดไว้มามาจัดไว้มา
เขาเขาก็เจียวอะ
อืม
อืม ใส่
หน้ามึงคนคือ เส้นหยองไหม
กะกุยองอะตอนนี้ <laughs> เลี้ยวๆครับพี่น้อง
นะครับแม่ครัวเฮา
โอ๊ย
กับจานริ้วแม่นว่าจานริ้วบ่
อืม อาจารย์เลี้ยวครับ
เป็นไงพี่มือ
สุดยอดครับ เบื้องรถครับ บักแตงกิมแก้วก็ยังแซ่บ อืมตา
เด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย โควิดผู้ใดอยู่บ้านก็ เบิ่งไว้ก่อน สุดยอดผู้ใดคนเจ้าอ่ะ
บ่รู้ เซฟใดเซฟใด
ผู้ใดคนเจ้าหุ่นนะครับพูดพูดผู้อยู่หุ่น
<laughs> เซฟเลยกระทะแตก
ผู้คนเจ้า บ่ต้องกินเนื้อก็ได้อีหลีกินกับบักแตงนี่
อืม
งั้นจะข้ามมึงดู
คำตาเหลียกครับ
<laughs> กูบอกเลย
หา นี่ว่าหูหลังกู เออเอาเขาว่า เอากูมาขายเลย ก็คือต้องรอยามกุ้งเขาก็สิไปใส่เบ็ดใส่เบ็ดต่อครับอาจารย์เตยเราสิไปใส่เบ็ดครับ ได้เขียนมาสามตัว โอ้มืดอีหลีวะ
มันเงี้ยงอะไรทำไม
อีปู่ครับพี่น้อง
ปุ่นซาบลาบอยู่
พูดอะ
บ่อึดแต่แนวกิน
ว่าอึดแต่แนวกิน
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่อึดแต่แนวกิน
อืม บ่ได้โทรศัพท์มาเปิดแฟลช
กบแท้เลยทีนี้
เขียด
เขาเขียดดิ เขียดอีหยังเอิ้น
เขียดเขียดโม้
เขียดหมูโอ้
เขียดขี้คุยนี้ยังมาถ่ายมันสิติดลิข
ติดลิกติดหยังก็
แม่นมีดราม่า
ติดเหลืองวะติดดราม่าวะอุ้ยทำร้ายสัตว์โอ้ล้อเล่นนะครับผม โอ้ปลาคอในแม่มือน
คันอีปูบ่กินก่อน
ไปครับตอนนี้ พอเขียนแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บอืมได้เบิ่งดูโชว์ดู
ฝีมือวะ
ครับพออีกแล้วครับพออีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้วพอเขียนอีกแล้ว
ตัวนี้มันตื่นละ น่ะ
ไปวะได้วะ
ร้อยเจ้าได้มา
ได้วะได้วะปึ๊บเอ้ย เรียบร้อยบ่ได้เบิ่งดู
โอ้ขี้ย่างเนาะ นั่น
โอ้นั่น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 คุบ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 โอ้ยได้บ่ ได้บ่
อยู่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 
แก้วโอ้ยเกือบมันซวย
เลี้ยววะ
เลี้ยวอีหลีเลี้ยวอีหลีตีแฮง
ย่างอ้อมสระ ย่างอ้อมสระ ได้วะ เอ้ยนั่นเก็บไว้
ได้ได้
เบิ่งก็เขียดเต็มมือเฮาอยู่นี่
อันนี้ ทั้งเกียดทั้งกิริตมื้อนี้เบิ่งดูได้เบิ่งดูโชว์ดู
เบิ่งดูนี่ ปล่อยบ่ได้คันปล่อยมันโดดออก
ระดับอาจารย์เต้ยครับ
ไม่
ได้เบิ่งดูบ่ทันเห็น ฟวดเฮ้ย
กำลังสิบ่วะ
เอาแม่บ่แม่นเพิ่นใส่มาแล้วบ่ กูว่าเพิ่นใส่มาแล้ว
ย่างเบิ่งก็ได้ตัว
ของเพิ่นติดเฮาก็ลักเอาเลยเด้อเฮา
โอ้ยมึงก็บอกไป ดีเด้ตัวนึง
เด้
ดีเด้บ่เห็น
นี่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 นั่นนั่น
ตัวน้อยโพดเอาตัวนี้อยู่ เบาเด้อเบา
เออ <laughs> คุบคุบวับเออแก้ว กูว่าพอแล้วล่ะมั้งเต็มมือมึงเหรอ
กูว่าเอากูว่าเอาเขียดนี่ล่ะไปย่างกินกูว่า บ่ต้องใช้ดอกเบ็ด
จักทุ่มแล้ววะ เบิ่งนาฬิกาก่อน
กว่ากำลังเที่ยงคืน
ห้าทุ่ม
ป๊าดเวลาครับ
นี่แหละใช้เบ็ดแล้วปุ๊บเฮาก็ ยามตุ่มกุ้ง
เวลาเที่ยงคืนยามกุ้งต่อ
ไป ลุยต่อเฮา
ไป
ย่างอ้อมไปใส่ทางพุ่น
นะครับใส่แล้วอีกหลังหนึ่ง
ใส่แนวตรงข้ามกันนี่
มีอีกหลังหนึ่งครับ
นี่บักหอย ใส่มักบักหอยอ่ะ
เอาครับอันนี้หลังที่หกครับ มันสิได้บ่เอา เราจะมาชมกันนะครับ ไปครับ ได้หกหลังแล้ว ติดติด
เรียกว่า
ติดอีหลี มันคือดินวะนี่นั่น
ใส่ โอ้ย
โอ้แม่เอ้ย ก็ว่าคือดินกิลีด
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไปหกแล้วเจ็ดแล้ว
เจ็ดหลังละ
ใส่คู่กันไปเลย ไว้ปลาไหล
ได้
นี่ดูนี่
แม่
เห็นปลาไหลบ่นี่
ปื้อตกไง
นี่เห็นว่าหางมัน เห็นบ่บ่นี่เห็นปลาไหลบ่ครับพี่น้อง เห็นปลาไหลบ่
เอากล้องจุ่มน้ำ
เห็นปลาไหลบ่
จุ่มดูจุ่มดู
บ่พอแล้ว
โอ้โห
อูดรูดอูดรูด
นั่นเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปไหนไหมไหม
เรียบร้อยไปครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับงานนี้
โอ้ย
บ่อยู่ไส
พี่เบ็ดเดทวะพี่ พี่น้องเอ้
อิ หยังวะ
ย
บ่ได้
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ว่ามันได้แม่ง
กล้องบ่รู้ได้ยินเสียงบ่เมื่อกี้
บุบบุบบักแฮงเนาะ
เอาแม่งหรอบ่เฮา
เอาเลยแล้วเนาะ
โอ้
อู้
ไปถ่ายใกล้ๆดูไหม ไปถ่ายใกล้ๆรักดีบ่พี่น้องเอ้ย
ปืด หมานแห้งครับตัวบักใหญ่
ไปไป บ่เอาดอก
ของเพิ่นของเพิ่นบ่เอาดอกเดี๋ยวมันบาปเพิ่นก็หากินคือกัน
ต่างคนต่างหากินเฮาบ่ บ่เอาดอก งานกวนบ่ป่าบ่กินเบ็ดเขาเจ้า
โคตรคนดี
พยายามให้เบิดแล้ว ดีดว่ะ
เขียด
อู้ตัวใหญ่เถอะวะ
โอ้เขียดหลายอีหลีวะ กูว่าเราเอาเขียดไปหมกนี่เราได้กินบักหลายกินหมกแล้วเดะนี่
ตัวใหญ่ได้แม่งใส่ กูละ
ต่อไปสิเป็นการยามกุ้งครับ
งานไปต้องมีละเข้าไปเอาล้างไก่ก็ ไปยกกันมา
ยา
จะได้กินบ่ก้อยกุ้ง
เอื้อ เจ้า
กินก้อยกุ้งหรือกินก้อยบักหอย แตกสวดๆเฮ้ย
เฮ้ย
หลายบ่
หลายอยู่ พูน่ะ ปื๊ด
ยัง โอ้ยพี่น้อง
เป็นได
โอ้ได้กินย้อนอยู่
ป๊าด บ่ต้องห่วงครับผม ปื๊ดบักหลายครับ
อันนี้ปู
ปื๊ดกุ้งบักหลาย
กินย้อนเด้
หมานเสย
ก้อยก้อยก้อยได้กินก้อยแล้วพี่น้อง
ได้แล้วหนึ่งก้อยพรุ่งนี้เช้า
ไป ยามแข่งกันสามหลัง จะ
มากูได้แล้วหลังหนึ่งอะ
ต่อไปจานเลี้ยว สวดสวดวะ อู้ย
มีบักหลายเลยหลังนี่
สวดสวด
ปื๊ดหลังนี่บักหลาย
สั่นลงสั่นลงสั่นลงแจสั่นลงแจ อ้าพี่น้อง
ปื๊ดหลังนี่บักหลาย
ถือมา ก้อยห้องก้อยก้อยก้อยหุ่นติดอยู่ตีนมัน ไปหลังที่สาม ฆ่าเอง
หลังสุดท้าย
บ่มีหยังฆ่าเลยเด้อนี่ เอ้ย แต่ว่ามีเข่าว่าแม่ง
อู้หลายแม่งหลายบักคัก
เข่าเข่ามันแตกอืมถุงเข่ามันแตก แต่ว่ากุ้งก็หลาย
อืม ตัวหนึ่งยังอยู่นี่อยู่เลย
ใส่ดูชิมดู
สดเลยบ่
เออแงะ <laughs>
เดี๋ยวมันบ่เร้าใจว่ะ
เอาชิมมันก่อน
เบิ่ง เบิ่ง
ปื๊ดพี่น้อง แต่ว่านี่มีเข่าว่ะแยกจังไดวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย
อืม
จังได
แหงแล้วพี่น้อง
<laughs> ไปเฮาเอากุ้งไปร่วม
ได้เวลาเอนกายลงนอน มื้ออื่นเช้าเราสิมายามใหม่ครับผม ว่ามันสิ เป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ได้บรรยากาศสุดสุดแล้ว ปวดขา เราสิได้กลับไปนอนแล้วครับ เชิญชมมื้ออื่นเช้าครับผม ว่าสิได้บ่ ไป
นี้ กำลังกลับมาค่ำนะครับผม ครับสวัสดีครับ เปิดคลิปครับตอนเช้า ฮ่าปากเหม็น <laughs> โอ้บรรยากาศได้แฮงครับพี่น้อง
ได้อีหยังมึงตื่นแล้วกัน
โอ้พระอาทิตย์สุดยอดครับเปิดแยงตาครับตอนนี้อ่า
มึงฝันติ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ๋อก็เสียงคือเว้าไทยบัดนี้ <laughs> ตื่นเช้ามาเป็นคนไทยครับตอนนี้ตื่นเรียบร้อยครับกะบรรยากาศ โอ้คนน้องก็ตื่นนอนเนาะพี่น้อง
ไปใส่
ไป เราสิมาเบิ่งตะเว็นครับ
โอ้ยแง่ตามึงแล้วปานนี้
เฮ้ยไปครับ ตอน
ไปไล่มึงลุกแต่ตีห้า
ตะเว็นตอนเช้าครับโอ้โหความรู้สึก บรรยากาศทุ่งนา
ไปไปไปมึงบ่ต้องบรรยากาศวะ
เต้ยคาเฟ่ ไปครับตอนนี้เราสิพยายามเบ็ด
เรื่องกูเอาไว้ที่หลัง
ความรู้สึกตอนนี้ครับ <laughs> สมัยนวล
ถ้าตื่นมาเล่าไม่ทำงาน
บ่ได้กินดอกมื้อนี้ปลากู
ไปกินก้อยกุ้งเนาะ
สรุปคือ เราเป็นตาได้จักหลังบ่นี่เบ็ดเรานี่ จานเต้ย
หลังแรก แห้วครับ
แห้วไปหนึ่งหลัง ไปครับผมก็สิย่าง ชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ป๊าด เมฆสวยแรงครับพู้นล่ะ ตัดกันกับแสงอาทิตย์ ยามเช้า
เขียนใหญ่ก็ยังหล่อนไหม สวบดากขาดเลย ปลามตัวหน่อย
นี่ครับเซียนหลิวนะครับ <laughs> ป๊าดกล่องแม่งคืองามเด้อว่ะ <laughs> ยามเช้าโอ้
มันก็ร้อนเยอะที คนอีสานเลยนะเรา
ไม่ครับผมคนผมคนกรุงเทพ
โอ้ หล่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือพันธุ์สี่หอย คือพันธุ์ตรงโค้งสี่หอย
ฮึ ได้บ่ล่ะ กูว่าบ่ได้ดอกปลา
โอ้
บอกไปแล้ว
โอ้ได้ผักบุ้ง
โอ้ย
โอ้ผักบุ้งกินเบ็ด
โอ้หมุนพันลงอมเลย
ปลาเล็กไปแล้ว
อืม
โอ้ผักบุ้งกินเบ็ด
โอ้
อันนี้คือปลาใหญ่ของเรานะครับผม ไปแล้วครับเอียง อ้าว อ้าวพี่น้องครับ มาแล้ว
มาฟังนั่นให้นะ
มาแล้วพี่น้อง
โอ
อ้ืด
ยตัวประคอไหม
อืด มาแล้วเซียนวิถีเซียนของเรา
โอ้กูอยากอายเด
โชว์ดูโชว์ดูเซียน
้ กูเลยอยากอาย
วิถีเซียนนะฮะ
เอาอยู่อ่ะ
ปล่อยมันหลวดเลียตวนว่าตัวน้อย
เอาอยู่อ่ะ
โอ้ วิถีเซียนของเราครับปลาคร่อ
ไปไปไปรู้ตัว
ไป ไปลวด
ตัวน้อยพูด
มันก็มากันสุดแล้วครับพี่น้องครับวิธีเซียนครับ โอ้เงินไหล สมกับกูตื่นเช้าบ่เด้
ผมว่าปูมึงจะเสากว่านี่กระบุญแล้ว
ดี อ่าครับวันนี้ เสียเจ้ยจากลูกน้ำปอกนะครับผมมันไม่เคยผ่านนะครับวันนี้มีมือดีมันพลาดครับ
มันมีป่าบอกคนดีว่า
ไปเข้าไปแก้มืออยู่กุ้งครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอุ้ยเขาสิไปกุ้งเลยครับ เบิ่งเอา ฝ่าโอ้งามแฮง <laughs> ได้หมานมึง <laughs> กูเบิ่งหน้าดู
น้ำตัวเลย
หันหน้ามาดู หลังแรกของเรานะครับ
เดี๋ยวยางดีๆก่อนมองมีประวัติ
ไปไปหลังแรกให้มันได้ ให้มันมันหมานด้วยดิ นี่นบดีๆ ไป
เดี๋ยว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 เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ปืดบักไหลแม่งได้หอดป่า
เอาตอนนี้กับเขาวะเนี่ย ทางเดียววะ
แม่งปะนิน
เดี๋ยวดิ
ตั้งเลย แม่งหอดปะนินพี่น้อง ไปปล่อย
นานปะ
หมัน
เราไม่ได้หา
ไหนโชว์ดู โชว์ท่านผู้ชมดู
แตกสดสวด
หลังแรกผ่านไปไปดูหลังสองครับ ไปหลังสองพี่น้อง เฮาสิได้กุ้งเฮาสิได้งู นบดีๆนบดีๆ
มาเด้อลูกมาเด้อ ตัวได้อยู่หนา จุ่มกับเขามาเด้อ เทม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 สู้
ไม บักหลาย ความรู้สึกตอนนี้ครับเหม็นปากมากๆเลย <laughs> เอาซะแบบสุดยอดเชียวเลยนะครับวันนี้ เอาละครับ เฮาสิมาเบิ่งหลังสุดท้ายว่าเฮาสิหมานขนาดใดอิหยังเต้นดาวๆเลยบัดนี้ ป๊าดบรรยากาศครับทุ่งนา ไม่ใช่ทุ่งนา ที่จอห์นนี่มือปราบนะครับ ทุ่งนา เต้ยมือเสือนะครับผม ครับผม มื้อนี้เฮาเป็นทริป เป็นทริป มื้อสุดท้ายของทริป
จวด
ทริปจวดพี่น้อง จวดอีหลีจวดฮอดสมองปวดหุงปวดหัว
เอามานะ
พี่บาได้กุ้งครับ
ซุมื้อเขาขายยี่สิบบาทแล้ว
แปรงฟันแปรงหยังแล้วก็สิเดินทางกลับกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ คันมีเวลาก็สิมายามอีกเนาะครับเนาะว่างๆก็สิได้มายามอีก ผมหวังว่ากลับมารอบหน้านี่ผมสิได้กินปลา
บ่ซื้อไว้ท่า
<laughs> ซื้อไว้ท่าเนาะซื้อไว้ท่ากินโลดเนาะบ่ต้องมาหางี้ดอกแม่งบ่ได้วะ แต่ว่าเบ็ดเขาเจ้ามันมันครับคันแม่นเอาแต่มื้อคืนก็แล้วครับ โอ้ยเป็นคนดีอยู่จั่งซั้นล่ะเลยบ่ได้กินเบ็ดซ้ำ โอ้บ่ได้กินปลา พู้นน่ะป๊าดบักหลาย ขนาดว่าใส่เล่นเล่นเดะนี่ อี พี หน้าครับอาจารย์เต้ยเลาสิไปเที่ยวไสไปยามไสบางเที่ยอาจสิไปยามอยู่กาฬสินธุ์ <laughs> บอกกดดันมันไว้เดะนี่ บอกกดดันมันไว้เลยเดะนี่ดี บอกกดดันมันไว้เลยครับพี่น้อง <laughs> ไปเด้อกาฬสินธุ์ถามอยู่กาฬสินธุ์เด้อ
เอาค่าน้ำมันให้กูเด้อ
<laughs> รอบนี้มึงต้องไปกาฬสินธุ์เด้อ เอาครับพี่น้องครับวันนี้เราก็สิปิดคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ เอ่อลูกน้ำพอง
เดี๋ยวมอย Channel
เต้ยลูกน้ำพองนะครับผม เกิดสิเฮ็ดคลิปดีๆจั่งซี้ไปอีกนะครับเนาะอันนี้ผมก็มาเล่นมาถ่ายทำนำหมู่เนาะครับเราก็สิ เฮ็ดแนวดีๆแนวฮาๆไร้สาระไร้สาระบางทีก็แฝงสาระ เข้าไปนะครับเนาะเจอกัน อี พี หน้านะครับ เราอาจจะไปเจอกันที่กาฬสินธุ์ก็ได้นะครับผมไม่แน่นะครับ ไปครับสวัสดีครับ
ให้จันเร็วแหน่
นี่ครับจานริ้วว้าว